สวัสดีนะท่าน ไปเรา หาเห็ดกันพี่น้อง
ไหนหอยกันเปิดเจไหน
เปิดแจมะ
หอยกันเปิดเจไหนเปิดเจไหน
อ้าวกินอะไรไปสะดอยแกไหน
ว่าเอาไปสะดอยเจไหน
โอ้ อยากจะสะดอยอดแกไหนเปิดแกไหนแกไหนอด ที่เปิดแกตัว เราวันนี้นะทุกท่านเลี้ยวผมเลี้ยวกลับมาเมื่อกี้ไปทางโน้น เกิดการสื่อสารกันผิดพลาด วันนี้ไม่มีใครมาก่อนเรา วันนี้เรามาก่อนใครๆเลย โชคดีวันนี้ไม่มีใครมาก่อน อ่ะ เก็บให้เต็มที่
เป็นเพื่อนตูบ่เคยบ่เปิดบ่เตือ
ก็จอดเยืองแถทาง
ในที่สุดเราก็มาถึงป่าก่อนเพื่อน วันนี้
มู
ครั้งแรก
มูมันนี้เด้อโกกเลี้ยงสงครามปะอยู่ตู้
ไปพื้นที่ป่า ตรงนี้เขาว่าป่ามันน้อยนะท่านแต่ว่าเราว่ามันพอได้อยู่ได้เนาะ ป่าใหญ่บ่ได้ก็คือว่าละ
น้ำมันสองขีดฮอดเฮียนอยู่
มึงบ่ได้เติมไว้เต็มถังบ่
บ่ได้ร้อยมันมี4 ขีดมัด2 ขีดลงเลย
โอ้รถอีนางคือเปลืองน้ำมันค่ะ
อ้าวก็ขี่เนาะ
เพิ่นน้ำมันเพิ่นจะหมดนะท่านเอาไม่เป็นไรเราเข็นเอา
อะไรอายะกินเจ้ากลับรถเรียบร้อยสิ
กลับรถเรียบร้อยพร้อมกลับ กลับมันสิเป็นล่างหรือเปล่านี่ หาบ่ได้ละกลับจริงๆนะ
เออเนาะ เมนไปไปไหน
จะเฝ้ากลับ
เอากลับ
ฮะ
ไกลขนาดเนาะไกลขนาดแล้วน่าจู้แล้วว่ากี่ไอ้
จำทางเมื่อบ่ได้ เอาแล้วบัดนี้ตัวไผตัวมันแล้ว
โหสักทีนะ
เอาบ่
อย่าทิ่มกันนะ
<coughs> พามาแล้วจำทางกลับไม่ได้ตอนกลางคืนกับ
โอ้ยมากับมามืดเนาะคันมากับเว้นกันสิจำได้อยู่นี่มามืดเนาะ ตัวแรกคือบริการประเด็ก กินสั่ง
กินหมูกับปลาหมึก
กินเลยปลาหมึก กูประจำประเด็กเลยเว้ยบ่มีเวลา คนงานจำประเด็กอ๋อเข้าเขาออกแล้วเนาะ เข้าก็เจ้างามกู
นี่นะท่านมาถึงก็ไม่รอช้า รีบกินเลย กินข้าวกันบ่
โย
มันมืดอยู่กินข้าวก่อน
เอา
มันมืดมันบ่เห็นหุ่งเนาะ
ค่อยไปก่อนสันเด้อ
ตอนวัน วานแจ้งแล้วเดี๋ยวเข้าไปอ่ะลุงนี่ไล่
ไปนะ
นี่นะท่านคือตอนนี้รอให้สว่างนะพี่น้องแบบนี้เนาะจังคักเนาะ ฮะ
ได้เลยครับ
นี่ อุปกรณ์
ให้ที่นี่ก็จะได้แบบ
ใช้ อันอุปกรณ์แต่ละคน โอ้ช้อนมัดกับด้ามไม้แล้วก็มีดเอาให้ยังมีดอ่ะ
มีดมาเขี่ย
อ๋อ
มาหั่นมันจังนั่น มันจังบ่แตก
แต่ละคน อันนี้นี่โอ้จองเลยเนาะ
จองเลยเบิ่งจองชื่นดี
อันนี้ไม่ใช่ช้อนอันนี้จอง
มันหักเลยเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเอาคือกันเนาะ
อีนางพวงเด้
โอ้อุปกรณ์หานี่คือกันพี่น้อง
มีดก็เอ็ดมีดสั้นเลยได้ออกเลย
นี่แต่ละคนนะโอ้
แบบมาอะไร
เดี๋ยวอุปกรณ์ของเรายังอยู่ที่เดิมไปเอาก่อน ยังไม่มีใครเอาไป นี่ของผมนะทุกท่าน เฮ้อาวุธผม ตอนนี้คือรอให้สว่างนะทุกท่านมันยังมองไม่เห็นนะ เห็นแล้วมั้งสำนีไป บ่ อย่าไปก่อนเด้อ
แจ้งกว่านี้ก็บ่เห็นละอา
บ่แจ้งกว่านี้ก็บ่เห็นบ่
ทหารถูกสิ
ไม่ซื่อๆนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อ ถ้าเก็บเดี๋ยวสิเอิ้นเด้อ ไปเดินทางของท่านนี่ ไม้ของผม รู้สึกฝนตกเหยาะๆแยะๆมาแล้วพี่น้อง ดู บรรยากาศ ฝนตกนะทุกท่าน คือตอนนี้ชาวบ้านที่มาด้วยกันเนี่ยรอก่อน เพราะเพื่อนบอกว่ามันยังมองไม่เห็น มันยังมืดอยู่ เมื่อกี้ก็โชว์อุปกรณ์ในการ หาเห็ดนะทุกท่านของแต่ละคน มีอะไรบ้างนะฮะก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้อนมัดใส่ด้ามไม้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูก่อน จะเจอหรือเปล่า สรุปมันก็ยังมองไม่เห็นนะท่าน ผมพยายามเอาไฟส่องแล้วไม่รู้มันไม่มีเห็ดหรือว่า มันไม่เห็นนะทุกท่าน นู่น ชาวบ้านไปฝั่งโน้นแล้วทุกท่านเดินไปฝั่งโน้นแล้ว ฮะสรุปรอให้มันสว่างกว่านี้อีกนิดนึงก่อน นะมันยังมองไม่เห็นนะพี่น้อง เดินไป รอในป่าบ่ ยังมองไม่เห็น เดินกลับไปที่รถ วันนี้โชคดียังไม่มีใครมาก่อนเรา นี่นะอาวุธ นี่คือ อุปกรณ์สำหรับเขี่ยเห็ดผมนะทุกท่าน เป็นไม้ไผ่นะไม้ไผ่ที่มันแห้งแล้วพี่น้อง เอามาทำนะ ไม่ได้เอามาทำหรอกผมก็เก็บเอาในป่า โน่นนะ เริ่มสว่างนะตอนนี้ สว่างแต่มันยังมองไม่เห็นเห็ดเผาะนะ มันยังสลัวสลัวอยู่นะทุกท่าน โน่น แล้วฝนตกนะฮะ ฝนตกนะทุกท่านนี่ ฝนตกรินนะ โอกาสตกทั้งวันวันนี้ ดูทรงแล้ว น่าจะตกทั้งวันแล้วดูแล้ว เดี๋ยวผมก็พกเสื้อกันฝนไว้ก่อนดีกว่า ส่วนใหญ่ทีมงานเพิ่นไม่พกนะทุกท่าน เมื่อกี้ผมก็บอกคนมาเห็ดอยู่ให้ใส่เสื้อกันฝนหน่อย ไม่ใส่ แต่วันนี้ยอมใส่หมวกนะ เมื่อวานหมวกไม่ใส่ วันนี้เอาหมวกไปด้วย โอเคอยู่ นะฮะ เพราะเมื่อวานไม่ใส่หมวกแล้วมันฝนโดนหัวเต็มๆ มันก็ไอ้นี่อยู่ อ่ะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ